คนเขมรชอบพูดว่าคนไทยมายึดครองปราสาทอะไรแบบเนี้ยมาแย่งชิงไปนะ ที่จริงแล้วเข้าใจผิดนะ อาจจะมาจาก ประเทศเขมรไม่มีประวัติศาสตร์หรือเปล่า หรือคนที่เขารู้เขาอาจจะดุยๆไปแล้วโดนเขมรแดงแบบว่าดุยๆไปนะ ก็เป็นไปได้ แต่ต้องยอมรับเลยนะเขมรแดงนี่โหดจริงนะ คนไหนฉลาดนี่มีความรู้เป็นอาจารย์เป็นครูเป็นหมอนี่จับดุยๆหมดนะ แต่ถ้าเกิดคนไหนไม่มีพิษมีภัยให้ทำไร่ทำนาได้ก็จะปล่อยไว้ คนรุ่นใหม่ก็เลยไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวนะจะบอกให้นะ ความจริงแล้วเนี่ยปราสาทเนี่ยนะ อย่างนครวัดเนี่ยก็เป็นของคนไทยนะ แล้วนครวัดเนี่ยนะ ต้นแบบของนครวัดก็คือปราสาทเขาพนมรุ้งที่อยู่ในประเทศไทยนะ คือหมายถึงว่าปราสาทเขาพนมรุ้งเนี่ยสร้างขึ้นมาก่อน สร้างปราสาทเขาพนมรุ้งเสร็จแล้วก็เอาแบบของ ปราสาทเขาพนมรุ้งเนี่ยไปสร้างนครวัดนะ เพราะอะไรนครวัดเนี่ยมีอายุ900 ปีเองนะ แต่ปราสาทเขาพนมรุ้งเนี่ย ระดับพันปีนะ ปราสาทเมืองต่ำเนี่ยพันกว่าปีหมดเลยนะ แล้วก็ ปราสาทอะไรนะภูมิโปนอ่ะ ที่อยู่จังหวัดสุรินทร์อ่ะ อันนั้นนะเก่าแก่ที่สุดนะอยู่ในประเทศไทยนะ อย่าเข้าใจผิด แล้วที่นครวัดเป็นของเขมรทุกวันเนี่ย ก็เพราะพศ 2450 อ่ะ ที่ฝรั่งเศสมายึดนะ แล้วก็มาบีบบังคับเอาพื้นที่ ของประเทศไทยไปนะ ที่นครวัดตั้งอยู่อ่ะจังหวัดอะไรอ่ะเสียมราชอ่ะ เสียมเรียบอะไรนะ ที่นครวัดตั้งอยู่นะ นั่นแหละของไทยของดั้งเดิมนะ ลองไปศึกษาประวัติศาสตร์ดูนะ ที่เขมรชอบบอกว่าคนไทยเสียมเสียมอ่ะเห็นไหม เสียมเรียบเสียมราชอ่ะเห็นยังอ่ะ พูดเองนะว่าคนไทยคือชาวเสียม ก็ถูกต้องแล้วไงเสียมเสียมก็คือสยามใช่ไหมเสียมราช ราชก็คือดินแดนไง ดินแดนของสยาม ทีนี้ฝรั่งเศสมาบีบบังคับประเทศไทยอยากจะได้ดินแดนนี้ คือเขมรพื้นที่เดิมน้อยไงพอมายึดเขมรแล้วอยากได้ที่เพิ่มบีบบังคับ คนไทยก็รำคาญไงเขาเลยยกให้ไป